สวัสดีครับ ท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมา ว่าด้วยเรื่องมะขามนะครับ ผมเองนะเรียนท่านตรงๆเลย ผมต้องการสร้างปลุกกระแสการสร้างบอนไซด้วยมะขามใบแคระ นะได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์ประดิษฐ์พวงมาลี ท่านอยู่ที่สุพรรณบุรีเดิมบางนางบวชนะครับท่านก็มี มะขามใบแคระ นะนะมะขามใบแคระใบมันจะละเอียด นะครับ นะท่านก็สร้างงานอยู่แล้วล่ะนะครับเป็นตอบิดธรรมชาติแล้วก็ สร้างไปเสร็จแล้วมันก็มีคนสร้างอยู่นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำแบบ แบบจริงจัง นะผมก็เลยเอ๊ะคุยกับคุณมดเอาไงดี นะกระแสโม่งหนูลา เพชรแม่ไต้หวันนะครับตะโกอะไรก็แล้วแต่มันก็คนสร้างเยอะ ถ้ามะขามนะฮะเราหาโจทย์มาตอบในเรื่องของ ใบใหญ่แล้วก็บางโครงสร้างเนี่ยเราสร้างฟอร์มเล็กๆทำยังไงถึงจะสร้างได้นะฮะ ก็เลยมานึกถึงมะขามใบใบเล็กเนี่ยมะขามหนู นะครับมะขามใบเงินใบทองเนี่ยนะฮะผมเรียกมะขามใบเงินใบทองนะฮะ นะจะทำอย่างไรก็เลยลองมาสร้างดู ผลปรากฏว่าเราอันดับแรกเราต้องมาเลี้ยงก่อนรู้ลักษณะนิสัยของเขา หลังจากนั้นเราก็มาสร้างนะครับผมเริ่มตั้งแต่ ตอนกิ่งนะครับ เสียบกิ่งติดตานะครับทำหมดเลย แล้วนำมาเสียบกับมะขามเปรี้ยวมันจะเร็วนะตอมะขามเปรี้ยวเราปลูกอยู่แล้วเราก็ลองมาเสียบดูนะครับนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอีกขั้นตอนหนึ่งในการสร้าง นะครับ ผมจะมานำเสนอคือผ่านไปแล้วนะเข้าใจ นะมันรอดได้เพราะว่าผม ใช้วิธีการที่จะบีบรากเขาตั้งแต่แรกนะครับ มะขามที่เลี้ยงในกะละมังอย่างเงี้ยโตได้ไหมโตได้ครับ ลงในกระถางก็โตได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูต้นนี้เป็นมะขามเปรี้ยวนะฮะจัดราก นะครับ หลังจากนั้นผมก็เขียงปัง เพื่อที่จะนำมาเสียบ นะผมต้องการกิ่งเล็กๆเสียบผลปรากฏว่า มันโตมันโตเร็วมากนะครับ นะก็ต้องใช้วิธีการเสียบ นะเสียบหนึ่งเสียบสองเนี่ยโตครับ นะเลี้ยงในกระมังขนาดนี้มาตลอดเลยเนี่ย นะครับเราก็ดูแลเอานะครับพยายามเติมขี้วัว นะปุ๋ยสูตรเด็ดของผมคือขี้วัวนะครับ มันโตได้นะครับผมให้ทุกท่านดู เนี่ยเลี้ยงในกระมังนะครับ ไม่ได้เลี้ยงในกระมังใหญ่นะ กระถางถ้าต้องการที่จะเลี้ยงท่านก็สามารถที่จะหมกลงในกระมังได้นะครับนะ เอาละครับมะขามนะครับ มะขามต้นนี้จัดรากรอบไปแล้วนะฮะรากก็รอบสวยอยู่ นะ ทีนี้ผมต้องการสร้างไม้สองต้นเอี้ยว แล้วต้องการซูโม่นะผมก็เลยมาเขียงปังเลย นะครับเขียงปังแล้วก็ ให้แตกมาใหม่ เขียงแล้วให้แตกใหม่เนี่ยก็ยากนะครับเพราะนั้นท่านต้องควั่นก่อนนะ นะต้องใจเย็นนะครับถ้าใจร้อนนี่ ไปหมดเลยครับ นะต้องควั่นก่อนถ้าจะให้ เขาสามารถที่จะแตกยอดได้นะฮะเอาชัวร์ๆควั่นแล้วแต่ของผมปังเลยครับปังพ้นปรากฏว่า เอ่อสามารถที่จะงอกได้อยู่แตกยอดใหม่มา ก็จะมาเสียบ นะผมผมก็เลี้ยงมาเนี่ยพอบางทีมันแตกออกมา สองสามยอดนะครับแตกมาเราก็รีบ รีบที่จะตัดก่อน ให้เหลือสักกิ่งสองกิ่ง นะแต่มันก็ตายครับตายทีหลังนะเพราะนั้น ท่านก็ปล่อยให้มันฟูอย่างนี้ก่อน นะครับพอมันได้เต็มที่แล้วนะครับเราค่อยมาคัดทีหลังได้อยู่ ทีนี้เลี้ยงในกระมังเนี่ย มันข้อเสียของมันนะที่ผม ผมเลี้ยงมานะ คือพอเราเลี้ยงเสร็จแล้วเราสร้างฟอร์ม โครงสร้างขึ้นแล้วเราก็เอาไป เอ่อลงในกระถางผลปรากฏว่ามันตายครับ มะขามนี่ตัดรากโชว์ไม่ได้ครับ ตายเกลื่อนเลย โดยธรรมชาติของไม้นะฮะเขาเป็นตัวหาอาหารนะรากเขาอะ เราไปตัดเขาออกมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้รอดนี่ยากอยู่นะครับ หลายท่านที่ที่ตัดแล้วมันรอดนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นเพราะไม้เขาปรับตัวได้ดีอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็เรียนทุกท่านอย่างนี้กันแล้วกัน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปตัดรากหรอกนะ ม้วนๆรากเข้าไปเถอะ เราไม่ได้โชว์การตัดรากเราโชว์การสร้างไม้นะครับนะ ผมให้ดู ลักษณะของไม้นะครับที่ปลูกในกระมังนะ ถ้าเราเตรียมไม่ดีหรือไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยนานๆเนี่ย เนี่ยหลายปีแล้วเนี่ย ผมว่าต้นนี้หลายปีแล้ว เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนดินเลย เนี่ยดินเหนียวหมดเลยครับ อย่างเงี้ยรากไม่มีเลยครับ รากที่แตกใหม่มาขาวๆไม่มี เนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดิน โอ้โหไม่มีรากเลยครับ เอาดินออกเยอะๆก็ไม่เป็นไรแบบนี้ นะครับ นะครับ กระถางก็ผมใช้ ไอ้ ใบกำปูมะพร้าวสับ นะครับ ท่านที่ปลูกในกระมังมาหลายๆปีนะครับ ท่านต้องรื้อดู ไม้อาจจะไม่ตายครับเขาเขาพอเขาเดิน รากเดินไม่ได้เขาก็จะงอกรากใหม่มาประมาณนี้ นี่ครับ ใบกัมปู ไม่ใช่ดินใบกัมปูครับเขาเรียกว่าใบกัมปูหมัก นะครับเป็นวัสดุปลูก ผสมกับมะพร้าวสับ ลำดับต่อไป แต่งรากครับ แล้วก็ คัดกิ่ง กิ่งที่จะสร้างไม้หน้าไม้ฝั่งนี้ กิ่งนี้ก็น่าจะได้เดี๋ยวผมจะต้อง ทาบกิ่งนี้แต่ว่าเนื่องจากเขาโตเกิน ผมจะจัดเบรกไว้นะครับ จะเบรกเขาไว้นะครับ แล้วรอให้ฟื้นก่อน นะ โอเคหน้านี้หน้านี้อันนี้ไม่เอา อันนี้ผมเบรกไว้นะครับ เพราะจะรอเสียบ เดี๋ยวให้ฟักฟื้นสักสองสามวันก่อน นะครับพอฟักฟื้นแล้วก็จะ เสียบยอดนี้ ก็เสียบนี่ถ้าเสียบนี่จะจะมุมองศาจะพอดีกว่าเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะก็ให้ เอฟ ซี สร้างงานไปด้วยกัน ผมเองนะเรียนตรงๆนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง เอ่อผมก็ต้องการปลุกกระแสสร้างมะขามบอนไซใบแคระนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยนะ เอ่อถ้ามันเกิดว่าสามารถที่สร้างแล้วออกมาสวยงามนะครับ มันก็จะเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าจดจำ นะครับเอ่อมีที่งานราชบุรีก็เห็นอยู่นะที่เขาเอาไปประกวดไปโชว์กัน นะครับก็สวยงามอยู่นะหลายท่านที่ซุ่มนะซุ่มไว้นะแอบซุ่มสร้างไว้นะครับนะ ก็เอาลองดูนะผมก็จะสร้างมะขามใบแคระนี่แหละเป็นหลักเลย นะครับส่วนโมกหนูลาไม้อื่นผมก็ไว้ประดับสวนนะฮะเราก็พอมีเอาไว้รีวิวเป็นเครื่องมือ นะครับเป็นสื่อในการนำเสนอให้กับ เอฟ ซี สร้างงานไปด้วยกันสำหรับบอนไซมือใหม่ ทุกท่านน้องๆที่เข้ามาสู่วงการใหม่นะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคอนเทนต์ก็คือ เตรียมต่อเพื่อเสียบแคระ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับทุกท่านครับ